อีลอนเปิดราคาหุ่นยนต์ต้นแบบ Optimus เริ่มต้นที่ 740,000 บาท อีลอน มัสก์ CEO Tesla ทำการเปิดตัวหุ่นยนต์ Humanoid รูปทรงเหมือนมนุษย์ นามว่า Optimus ที่ใช้งาน Software AI ที่มีพื้นฐานมาจาก Tesla FSD Beta Software ในรถยนต์ไฟฟ้า Tesla มาใช้กับหุ่นยนต์ตัวนี้ด้วยนะครับ อย่าง Hardware ตรงกลางหน้าอกของหุ่นยนต์ Optimus ตัวนี้ก็คือ Full Self Driving Computer ที่อยู่ใน Tesla Model 3 ครับ อีลอนบอกว่า หุ่นยนต์ที่ทุกท่านเห็นนั้นถูกพัฒนามาจากปี 2021 ดังนั้นยังมีข้อผิดพลาดอยู่มาก และยังไม่สมบูรณ์แบบ 100% ที่จะนำมาขายนะครับ อีลอนยังพูดอีกว่า งานเปิดตัวนี้เป็นครั้งแรกที่หุ่นยนต์ตัวนี้ทำงานได้โดยไม่ต้องพึ่ง a tether หมายถึงสายแพที่เสียบกับหุ่นยนต์ครับ อย่างไรก็ตาม อีลอน มัสก์บอกว่าเราจะทำหุ่นยนต์ที่ทุกคนสามารถซื้อมาใช้งานได้ ซึ่งราคาของหุ่นยนต์ตัวนี้จะไม่เกิน 20,000 เหรียญ หรือ 740,000 บาท หรือถูกกว่ารถยนต์ไฟฟ้า Ora Good Cat อีกนะครับ แล้วเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้มันทำอะไรได้บ้าง อีลอน มัสก์บอกว่า อันนี้เป็นเพียงเฟสเริ่มต้น ดังนั้นหุ่นยนต์ยังทำอะไรไม่ได้มากไปกว่า ยกกล่องกระดาษ รดน้ำต้นไม้ หรือหยิบของไปวางอีกที่หนึ่งครับ โดยวิศวกรโปรเจกต์ Optimus นั้นได้บอกว่า หุ่นยนต์ตัวนี้จะสามารถมองเห็นภาพต่างๆ เหมือนที่ Tesla Model 3 มองเห็นภาพต่างๆ บนท้องถนนผ่าน Software Tesla FSD Beta เลยนะครับ อย่างภาพนี้คือหุ่นยนต์หยิบกล่องไปวางไว้บนโต๊ะ และอีกภาพนี้ก็คือ ภาพที่มาจากลูกตาคือกล้องของหุ่นยนต์ครับ โดยที่ไม่ต้องมีอินพุตจากมนุษย์แต่อย่างใดครับ อารมณ์เหมือน Tesla FSD Beta ว่าปักหมุดไว้ขับตรงไปทางไหน แล้วเดี๋ยวทำเองครับ อย่างภาพนี้หุ่นยนต์รดน้ำต้นไม้ หุ่นยนต์จะสามารถแยกแยะ แจกแจงวัตถุต่างๆ เป็นสีภาพต่างๆ ในภาพครับ หุ่นยนต์จะแยกเองได้ว่าวัตถุไหนจับต้องได้ เพื่อนำมาใช้งาน หมายถึงว่ารดน้ำต้นไม้นั่นเอง วัตถุไหนอยู่กับที่โต๊ะ หรือวัตถุเป้าหมาย หมายถึงต้นไม้ เป็นต้นนะครับ หลังจากการทำงานตรวจจับวัตถุต่างๆนั้น เอามาจาก Software Tesla FSD เกือบทั้งหมด และมาเขียน library บางส่วน เพื่อให้หุ่นยนต์สามารถ interact กับวัตถุนั้นๆครับ พอเห็นหุ่นยนต์ตัวนี้ก็อดนึกถึงหนังเรื่อง I, Robot ไม่ได้เลยนะครับ อนาคตเราคงจะได้เห็นหุ่นยนต์เหล่านี้เดินไปทั่วตามท้องถนน ส่วนพวกเราก็คงเป็นผักอยู่ในห้องนอน พร้อมแว่น VR เหมือนในหนังเรื่อง Surrogate ละมั้งครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารจาก Tesla ที่หยิบยกมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง หากชื่นชอบก็ฝากกดติดตาม หรือทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นใต้วิดีโอได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ